ครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองสร้างชิ้นงาน สาม มิติ ซึ่งเราจะสร้างจากแบบแปลน สอง ดี นะครับ ก็คือมีการเขียนแก้ว ไวน์ ไว้นะครับ มีความกว้างเท่ากับ แปดสิบ นะครับ สูง สองร้อย หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ คือเป็นขนาดแก้วไวน์ทั่วๆไปนะครับ แต่เราจะทดลองสร้างให้เป็นชิ้นงาน สาม มิตินะครับ โดยใช้ข้อมูล หรือว่าลวดลายเส้นในพื้นผิวที่มีการเขียนขึ้นในชิ้นงานแบบ สอง ดี นะครับ โดยเราจะเขียนหรือว่าสร้างชิ้นงาน สาม ดี จาก Workspace ที่อยู่ใน AutoCAD Design นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็มีให้เลือกหลาย Workspace ด้วยกันนะครับ แต่เราจะทดลองเขียนใน AutoCAD Design นะครับ แถบเครื่องมือที่เราจะใช้หรือว่าดึงออกมาก็คือ หนึ่ง นะครับ แถบเครื่องมือคำสั่ง Modeling นะครับ ก็จะมีเป็นคำสั่งย่อยหลายๆตัวอยู่ในนี้นะครับ สอง นะครับ ก็คือแถบคำสั่ง View นะครับ ก็จะมีคำสั่งย่อยๆเช่นกัน สาม นะครับ ก็คือ Visual Style นะครับ สี่ นะครับ ก็คือ Render นะครับ ซึ่งเราจะมาทดลองใส่ผิวหรือว่าชนิดวัสดุการปรับแต่งดวงไฟนะครับ ให้กับชิ้นงานที่เราได้เขียนลงไปนะครับ คำสั่งเหล่านี้ก็สามารถเลือกได้จากการคลิกขวาหน้าแถบเมนูใดๆนะครับ แล้วเราก็ดูตามหัวข้อที่เราต้องการนะครับ กดลูกศรเลื่อนลงถ้าเราหาไม่เจอนะครับ ก็จะมีซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ เรียงลำดับตามพยัญชนะหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งซึ่งเหล่านี้เองเราก็จะกดติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับคำสั่งเหล่านี้ก็จะออกมานะครับ จะมีการเรียงลำดับจาก A ถึง Z เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะปรับนะครับ หน้าต่าง Viewport ที่คำสั่ง Front นะครับ ก็คือเป็นภาพด้านหน้านะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บ เราจะเห็นว่ามุมนี้ก็คือมุมมุมที่เราสร้างไว้นะครับ หรือว่าดวงไฟที่เราจะฉายแสงให้กับชิ้นงาน สาม ดี ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ดวงไฟก็คือการกดสร้างปุ่มดวงไฟจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพิจารณากันในคราวหน้านะครับ แต่ตอนนี้ เราจะสร้างจากรูปแบบของ front นะครับ ซึ่งอยู่ในมุมมองวิวนะครับ ก็คือ front view นั่นเอง หรือ เราจะสร้างในชิ้นงาน สาม มิตินะครับ ก็จะอยู่ใน เอส อี Isometric นะครับ เป็นมุมมองอีกแบบหนึ่ง นะเมื่อกดเข้าไปเราก็จะเห็นเป็น รูปแบบของ ภาพ สอง มิติออกมาเป็นแบบนี้นะครับ กลับมาที่คำสั่ง front นะครับ แต่เครื่องมือ front ขยายชิ้นงานนะครับ ให้มีขนาดพอประมาณนะครับ จากนั้นเราจะทำการ ลบเส้น grid ออกไปก่อนนะครับ ปิดโหมด grid ปิดโหมด snap นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการก๊อปนะครับ เอาบางส่วนของแก้วไวน์นี้ไปใช้งานนะครับ ไปที่คำสั่ง copy นะครับ คุมแบบ Windows นะครับ จากซ้ายมาขวานะครับ ซูมเข้าไปอีกนิดนึง กดเส้นที่ไม่โดนนะครับ เส้นนี้นะครับ คลิกขวา คลิกซ้ายเลื่อนออกไป ในตำแหน่งที่เรา จะสร้างนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง คลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่งแล้วกดปุ่ม Enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้คำสั่ง line นะครับ แท็กณจุด center ของแก้วไวน์ซึ่งจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ สามเหลี่ยมนะครับ ลากให้พาดผ่านกับเส้นด้านล่างหรือว่าเส้นฐานนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง trim นะครับลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไป โดยการคลิก ขวาลากลงมา ด้านซ้ายล่างนะครับ แล้วก็คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อตัดเส้น คลิกซ้ายเพื่อตัดเส้นนะครับ เลื่อนเข้าไปข้างบนนะครับ ใช้คำสั่งเดิมนะครับ trim นะครับ คุม แล้วก็ คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้ายเพื่อตัดเส้นออกไป นะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนของแก้วไวน์นะครับ ซึ่งมีขนาด ตามแบบที่เรา copy ออกมานะครับ แต่ว่าเป็นเพียงชิ้นส่วน บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ เราจะสร้างแก้วไวน์ให้เป็นรูปแบบของงาน สาม มิติ หรือว่างาน สาม ดี นะครับ โดยใช้คำสั่ง revolve ซึ่งอยู่ใน modeling นะครับ นี่คือคำสั่ง revolve นะครับ คำสั่ง revolve ก็คือการ สร้าง นะครับชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนให้กลายเป็น ชิ้นงานสามมิตินะครับ เป็นเหมือนคำสั่งสำเร็จรูปนะครับ เราจะทดลองใช้กันนะครับ คลิกไปที่คำสั่ง revolve นะครับ แล้วเราก็จะคลิกไปที่ชิ้นงานนะครับ แต่ในที่นี้ชิ้นงานของเรานะครับ เป็นชิ้นงานที่ถูกสร้างขึ้นจากเส้นลายธรรมดานะครับ ดังนั้นไม่สามารถที่จะนำชิ้นงานนี้ไปสร้างเป็นชิ้นงานสามมิติได้ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเส้นลายเหล่านี้ให้เป็นเส้น polyline นะครับ โดยการใช้คำสั่ง region นะครับ คลิกไปที่คำสั่ง region หรือว่าไปที่เมนู draw นะครับ แล้วก็กดไปที่คำสั่ง region นะครับ คุมแบบ crossing นะครับ คุมทั้งหมดนะครับ จากขวามาซ้ายนะครับ แล้วก็คลิก คลิกขวานะครับ เราก็จะได้เส้นนะครับ ที่เป็นชิ้นส่วนของงาน polyline นะครับ ถ้าลองคลิกที่เส้นก็จะเห็นจุด vertex ที่เชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ นั่นแสดงว่าชิ้นงานนี้พร้อมนะที่จะถูกสร้างเป็นชิ้นงานสามมิติ ทำการลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องบางเส้นออกไปนะครับ เป็นเส้นอาจจะเป็นเส้นขยะนะครับ เราก็ทำการลบออกไป จากนั้นใช้คำสั่ง revolve นะครับ คลิกไปที่ชิ้นงาน คลิกขวา กดปุ่ม enter นะครับ จะสังเกตเห็น command line โชว์เป็นไอคอน revolve นะ แล้วก็จะมีคำสั่งให้เรากดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเราต้องต้องเลือกแกนหมุนในแนวแกน x y z นะครับ หรือง่ายๆนะฮะ เราจะคลิกแค่จุด center นะครับสองจุด เพื่อที่จะให้ชิ้นงานหมุนจากด้านขวาไปด้านซ้าย หรือว่าด้านซ้ายไปด้านขวาแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดังนั้นเราจะกำหนดแนวแกน y นะครับ คลิกที่ตำแหน่งที่หนึ่ง คลิกที่ตำแหน่งที่สองนะครับ เราก็จะเห็นว่านี่คือการ revolve ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ป้อนค่า สามร้อยหกสิบ องศา ในที่นี้ค่า สามร้อยหกสิบ องศา standby ไปแล้วนะครับ เราทำการ เราไม่ต้องป้อนค่าใดๆ แล้วก็กดปุ่ม enter ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นชิ้นงานนะครับ ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของงานสามมิติทันทีนะครับ ทดสอบโดยการกดคำสั่ง Visual Style เพื่อดูผิวของวัตถุ หรือจะดูในลักษณะของ Realistic Visual Style นะครับ เพื่อให้มีแสงและเงาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ นี่คือแก้วไวน์ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ จะเห็นว่า ชิ้นงานนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานสามมิติ สามารถดูได้ในหลายๆมุมนะครับ ในที่นี้เราจะทดลองปิด งานสองมิติออกไปนะครับ ไปที่คำสั่งฟอนต์นะครับ นะครับ แล้วก็ ลองหมุนชิ้นงานดูโดยใช้คำสั่ง oblique นะครับ เมื่อได้คำสั่ง oblique ออกมานะครับ เราก็จะทดลองหมุน ชิ้นงานเหล่านี้นะครับคำสั่ง oblique ก็จะออกมาโชว์ที่ตรงนี้นะครับ ทดลองการหมุน นะครับ นะครับ สังเกตดูแกนนะครับ x y z ก็จะมีการหมุนตามนะครับ